สวัสดีค่ะ นินก็จะขอเสนอโปรแกรมไอเดียเที่ยว สี่ ประเทศ แปด วัน เจ็ด คืนเน้นสวิตนะคะ โดยที่โปรแกรมนี้นะคะ เราก็จะเน้นสายการบินที่มาถึงตอนเช้า แล้วก็กลับประมาณบ่ายๆนะคะ การบินไทยและเอมิเรตส์และก็โปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะสลับไปสลับมาได้นะคะ พอเรามาถึงสนามบินซูริกนะคะ เราก็นำกระเป๋าเราเนี่ยไปที่ลูเซิร์นแล้วไปฝากไว้ที่สถานีรถไฟลูเซิร์นนะคะ แล้วก็นั่งเรือที่อยู่หน้าสถานีรถไฟเนี่ยไปที่เทือกเขาลิกินะคะ แล้วก็พอเสร็จจากเทือกเขาลิกิเนี่ยเราก็กลับลงมาที่ลูเซิร์นนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะไปพักกันที่เบิร์น คิดว่าเราจะพักกันประมาณ ห้า คืน เบิร์นจะเป็นจุดที่ดีในการไปกลับนะคะ ในวันที่สองนะคะเราก็จะนั่งรถไฟสาย Golden Pass Line โดยเรานั่งรถไฟจากเบิร์นเนี่ยไปลงที่สไวซิมอน ซึ่งสไวซิมอนเนี่ยจะมีเป็นจุดที่รถไฟสาย Golden Pass Line เนี่ยเริ่มต้นและไปจบที่มองเทอร์นะคะ เมื่อเราไปถึงมองเทอแล้วเราก็นั่งรถต่อไปที่ปราสาทชิวยอง แล้วก็มาเที่ยวเมืองมองเทอก่อนที่จะกลับไปที่เบิร์นนะคะ ในวันที่สามนะคะ เน้นเลยนะคะ ขอให้เป็นวันเสาร์ ซึ่งวันเสาร์เนี่ยที่ตลาดโดโมโนสนาซึ่งเป็นตลาดชายแดนระหว่างสวิตกับอิตาลีเนี่ยนะคะ เขาจะมีตลาดนะ ซึ่งเป็นตลาดสดขายของเสื้อผ้า และเราสามารถที่จะไปลิ้มลองอาหารอิตาเลียนแบบดั้งเดิมกันได้ที่นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่หมู่บ้านเซมัตนะคะ ซึ่งหมู่บ้านเซมัตเนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ปลอดมลพิษนะคะ ซึ่งรถที่นี่ก็จะใช้เป็นรถแบบไฟฟ้าการไม่อนุญาตให้รถยนต์เข้ามาวิ่งที่นี่นะคะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากเลย เพราะว่าได้เห็นวิวทิวทัศน์ของมัตเตอร์ฮอร์น ในวันที่สี่นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการล่องเรือทะเลสาบทูนนะคะ ล่องชิวๆไปเลย สองชั่วโมง พอเสร็จแล้วนะ เราก็จะนั่งรถไฟนะคะ ไปที่ที่เลาเตอร์บุนเนนเพื่อไปขึ้นรถเมล์ขึ้นกระเช้าไปที่มูเรน นะคะ ซึ่งมูเรนนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่สวยที่สุดในโซนของจุงเฟราปัจจุบันแล้วพอเราจบจากมูเรนนะ เราก็มาที่เลาเตอร์บุนเนนซึ่งจะมีจุดถ่ายรูปที่หลายๆคนจะต้องไปถ่ายกัน ถือว่าเป็นไฮไลท์ แล้วก็มาจบทริปที่อินเตอร์ลาเกน กลับไปที่เบิร์นเหมือนเดิมนะคะ วันที่ห้านะคะ เราจะไปที่หมู่บ้านชายแดนฝรั่งเศสกัน ชื่อว่าหมู่บ้านอีวัว ซึ่งหมู่บ้านอีวัวเนี้ยวิธีการเดินทางนะคะ เราก็จะเดินทางจากที่เบิร์นไปลงที่นีออง แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ท่าเรือเพื่อขึ้นเรือข้ามฟากไปที่หมู่บ้านนี้ ซึ่งหมู่บ้านนี้มันเสน่ห์ของหมู่บ้านก็คือเป็นหมู่บ้านยุคกลางที่สร้างด้วยหินและ ความน่ารักของหมู่บ้านนี้ก็คือต้นไม้ที่พันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะตรงตึกตามบ้านเช่าเนี่ยจะมีต้นไม้พันเต็มไปหมดเลยสวย แล้วก็เรามาจบทริปกันที่โลซานนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยนะคะ ได้ใช้ชีวิตในช่วงวัยเด็กของพระองค์ที่นั่น แล้วเราก็กลับไปเบิร์นเหมือนเดิมเช้าวันต่อมานะคะ วันนี้เราจะเก็บกระเป๋าเราทั้งหมดนะคะ ไปที่ซูริก แล้วก็เอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรม แล้วก็เดินทางมุ่งหน้าต่อไปที่คอนสตัน ซึ่งเมืองคอนสตันเป็นเมืองเมืองเยอรมันนะคะชายแดนของสวิส Swiss Travel Pass ก็สามารถไปได้เช่นกันนะคะ เราสามารถที่จะไปช้อปปิ้งของฝากจากเยอรมัน ซึ่งเราจะรู้ว่าที่เยอรมันของจะถูกกว่าสวิส หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่ซูริกนะคะ ก็มาเดินเที่ยวตอนช่วงบ่าย ซึมซับบรรยากาศศิวิไลในสวิสก็ว่าได้ เพราะถือว่าเป็นเมืองที่มีความทันสมัยแฟชั่น รวมถึงมีเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมที่หลากหลายพอสมควรเลย สถาปัตยกรรมที่หมู่ที่นี่ก็สวยงาม แล้วก็ถึงรวมถึงและอีกอย่างหนึ่งคือเป็น location ในการถ่ายทำซีรีส์เกาหลีเรื่อง Crash Landing on You เช่นกันนะคะ เช้าวันต่อมานะคะ เราก็จะไปแวะที่น้ำตกไรน์กัน ท่านสามารถที่จะขึ้นจาก ซูริกนะคะ ไปลงที่ชลอตเลาเฟนอัมไรฟอร์หรือไม่ก็ไปลงที่นอยฮอยเซนอัมไรฟอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็หมู่บ้านไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือหมู่บ้านสไตน์อัมไรนะ ซึ่งหมู่บ้านนี้เสน่ห์ก็คือมีการวาดศิลปะบนฝาผนังของหมู่บ้านนะคะ เลยทำให้หมู่บ้านนี้ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่เป็น Open Art Gallery ขนาดใหญ่นะคะ แล้ววันสุดท้ายก็เดินทางกลับนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่นิมแนะนำนะคะ ที่สามารถจะเที่ยวโดยใช้ Swiss Travel Pass ได้ โดยเรามาดูนะคะว่าถ้าสมมติเราคิดว่าเราอยู่โรงแรมที่เบิร์น ห้า คืน แล้วก็โรงแรมที่ซูริก สอง คืนนะคะ ซึ่งนิมก็สำรวจราคาจาก booking dot com มาตามรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ที่รวมอาหารเช้า ซึ่งอาหารนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะไปซื้อตามซูเปอร์หรืออะไรได้นะ ซึ่งดีคิดราคาคร่าวๆมาเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนะคะ ตัวเลขกลมๆก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการเที่ยวสวิสได้อย่างคุ้มค่าและเต็มที่รวมถึงได้เยี่ยมชมประเทศข้างเคียงสวิสเช่นกันโดยแค่ใช้ Swiss Travel Pass เท่านั้นเอง